สวัสดีค่ะ Entertainment Now มาแล้วค่ะ วันศุกร์แบบนี้พบกับ FANVERSE และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่งาน THE GUITAR MAG Awards สองพันยี่สิบสาม ค่ะ งานประกาศรางวัลทางดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทยค่ะ จัดต่อเนื่องมาเป็นเวลา สิบสอง ปี ร่วมฉลองครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของนิตยสาร The Guitar Mag ค่ะ บอกเลยนะคะว่างานนี้เนี่ยเราจะได้เจอศิลปินหลากหลายค่าย แต่ว่าจะเจอใครบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ตั้งใจมาหาใครคะ
มาหาลานดอกไม้ค่ะ
มาหา Paper Planes ค่ะ ถ้าสมมติว่าวันนี้เขาอยู่ต่อหน้า มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะ
อยากจะบอกว่า <laughs> โอ้ยตื่นเต้นแบบตื่นเต้นจริงๆนะชอบวงลานดอกไม้มาก ๆ เลยค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าฟ้ารักพ่อนะคะ อยากจะให้ออกซิงเกิลอัลบั้มเยอะๆเลย รอติดตามและ support ตลอดค่ะ
วันนี้ตั้งใจมาหาใครคะ
มาเชียร์ PROXIE ค่ะ มาหา PERSES ด้วยค่ะ
และอะไรที่ทำให้แบบโดนเขาตกคะ
เพลงก็เพราะศิลปินก็ดี ทัศนคติดี หน้าตาก็ดี ดีทุกอย่างเลยค่ะ
ก็เหมือนกันค่ะ ด้วยความที่ PROXIE เนี่ยเป็นวงที่แบบมี performance ดี ร้องเพลงเพราะ พอเราติดตามแล้วเราก็สบายใจ แล้วก็แบบพร้อมที่จะ support เขาไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เห็นว่าวันนี้เข้าชิงสองรางวัลด้วย รู้สึกไงบ้างคะ
ผมเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยนะครับ เพิ่งรู้ เรารู้แล้ว อ๋อเรารู้แล้วเรารู้แล้วเรารู้แล้วล้อล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะฮะก็รู้สึกดีใจปกตินั่งในฮอลล์แล้วก็หลับนะครับวันนี้ก็จะไม่หลับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเขาเรียกแล้วไม่ตื่น
ยังไงก็สุดท้ายฝากผลงานเพลงนิดนึงค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าคุณพาแฟนไปดูคอนเสิร์ต Three Man Down นะครับคุณจะได้ร้องเพลงข้างกันพร้อมกับแฟนของคุณแต่ถ้าคุณไปคนเดียวคุณจะร้องได้ทุกเพลงนะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้มาร่วมงาน Guitar Mag Awards ในปีนี้ค่ะ
แล้วพี่ๆล่ะคะวันนี้มาร่วมงานรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจนะครับ ได้มาเจอกับเพื่อนๆในวงการเพื่อนเก่าเพื่อนแก่เยอะๆหลายคนแล้วก็มีศิลปินรุ่นใหม่ด้วย มาให้กำลังใจผู้ได้รับรางวัลในงานวันนี้ด้วยครับ
ฝากซิงเกิลนิดนึง
ค่ะ ก็ขอฝากซิงเกิลที่ปล่อยไปด้วยนะคะ ชื่อว่าเพลง Over Love ค่ะ
Baby, I overlove you. Cause your love making me blue. And you know that I love you.
ก็สามารถรับชมได้ทุกช่องทางของ อี ยี่สิบเก้า Music Identities ค่ะ แล้วก็ซิงเกิลใหม่ๆก็กำลังทำอยู่ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
โอ้โห วันนี้มาแบบสวยมาก ออร่าจับมาก โอ้โห มีเพลงอะไรเตรียมมาเป็นพิเศษเลยหรือเปล่าคะ
พิเศษทำโชว์เพื่อวันนี้เลยโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็ solo dance เป็น main dance วันนี้ แต่ปกติคือเต้นไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยแต่วันนี้จะ solo dance แล้วแบบช่างกล้ามากเพราะอะไรรู้ป่ะก่อนหน้าคือ PROXIE เล่น โชว์ส้มมารีเสร็จใครต่อโฟอีฟ
ก็สู้ไปเลยพี่ส้ม โอ้โห วันนี้มาแบบลุคเปรี้ยวมาเลย
ใช่ค่ะ
ไม่เคยเห็นพี่บีลุคนี้
ก็เรารู้สึกว่าอ่ะวันนี้เขาบอกว่าเขามีธีมรักชูไง เราก็เลยแบบปกติเราจะติดเท่หน่อยหนึ่งใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าอ่ะวันนี้เราติด glam ติดสวยขึ้นมาหน่อยหนึ่งบ้างค่ะ ลองดู
อ่าคอนเสิร์ตเห็นว่าคอนเสิร์ตที่กำลังจะจัดขึ้นบัตรโซเอาไวมาก รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก ดีใจตื่นเต้นโล่งอกแบบคือหลายความรู้สึกอะค่ะ มันมีความรู้สึกว่ารู้สึกขอบคุณด้วย ที่หลาย ๆ คนสนับสนุนเราอยู่ คือใน moment นั้นเราก็แอบคิดนะว่าแบบเอ๊ะมันมันจะหมดไหมนะ หรือมันจะได้สักเท่าไหร่กันเชียว คือเพราะว่าเราก็ไม่ได้มั่นใจได้ว่าแบบเออใครจะอยากมาดูบ้างอะไรเงี้ยแต่พอเห็นการสนับสนุนของแฟน ๆ เราก็ยิ่งแบบ เฮ้อรู้สึกดีจังเลย
ฝากผลงานเพลงนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ ก็ฝากคอนแล้วกัน ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะ เจอกันที่ Thunder Dome เมืองทองธานีกับคอนเสิร์ต You Better Love Me Concert ค่ะ
ก็อย่าลืมไปกันนะคะ ส่วนใครกดบัตรไม่ทันก็ไม่ต้องเสียใจไป สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้มาแบบเปรี้ยวมาก ข้างหน้าเรียบร้อย แต่ทุกคนรู้ไหมว่าข้างหลังคืออะไร ต้องหมุน ต้องหมุนนิดนึง เออ แซ่บมาก มางานครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าตื่นเต้นค่ะ เพื่อนๆ ในวงการเยอะเหมือนเดิมค่ะ ทุกๆ ปีที่มา Guitar Mag ก็คือแบบว่าคับคั่งมาก เพราะว่าแบบคนจะเดินแบบทักทายกันเหมือนแบบคนที่ไม่เจอกันมานานอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเฮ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 ้ยอย่างเงี้ยสนุกมาก
ปีนี้พี่อิงก็คือมีเข้าชิงด้วยหนึ่งรางวัล
ใช่ เข้าชิงสองรางวัล ใช่ มี Best Female Artist ค่ะ แล้วก็ Popular Vote ค่ะใช่
ก็ต้องรอดูเลยนะคะ
สวัสดีครับพวกเรา
โอ้โหขนลุกเลย ความรู้สึกที่มาร่วมงานในวันนี้รู้สึกยังไงกันบ้างคะ
รู้สึกดีครับที่ได้มาร่วมงานนี้ แล้วก็รู้สึกว่ามีคนมาให้กำลังใจเราเยอะมากๆเลย รู้สึกดีมากๆครับผม
ดีใจเช่นกันครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้มาเจอเพื่อนๆศิลปิน พี่ๆน้องๆทุกคนครับ
รู้สึกตื่นเต้นและดีใจเหมือนกันครับผม
สวัสดีครับผมกราฟโอสถีครับผม
ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับ ดีใจที่ The Guitar Mag จัดงานนี้ขึ้นมาให้กับคนวงการดนตรีนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยในวงการดนตรีเราก็มีศิลปินหน้าใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เวทีตรงนี้นะครับก็เป็นเหมือนที่ที่ให้ศิลปินหน้าใหม่เนี่ยรวมถึงศิลปินหน้าเก่าทุกๆท่านเนี่ยได้ร่วมมาเจอกับแฟนคลับแฟนเพลงแล้วก็ได้มาโปรโมตตัวเองครับผม
ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ก็ตื่นเต้นมากๆครับ ตื่นเต้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆศิลปินทุกคนเลยครับผม
เป็นไงบ้างทิกเกอร์
member ลับของ PERSES ครับผมเอ่อคืนนี้ก็ผมก็มีผมมีโชว์อะครับผมมีโชว์ด้วยครับ ผมก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบตอนนี้ก็คือคืออยู่รอบข้างไอดอลของผมหลายคนมากๆครับหลายศิลปินมากๆครับ so it's it's an honor to be here จริงๆครับ
ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติพวกเรา PERSES แล้วก็ทิกเกอร์มาร่วมงานในวันนี้ครับ วันนี้ก็มาเตรียมกรี๊ดพี่ๆศิลปินทุกๆคนเลยครับ แล้วก็รวมถึงทิกเกอร์ด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ได้ครับไทโอครับ
สวัสดีครับติวเตอร์ครับ
อ่าความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อต้องต้องขอขอบคุณเลยที่ที่เราได้มาร่วมงานนี้ครับแบบได้เจอพี่ๆศิลปินทุกคนเลยก็แบบดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากครับ
ก็ดีใจมากจริงๆครับที่เอ่อ Guitar Mag Guitar Mag เอิ่มชวนมาร่วมงานนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆครับ แล้วก็ เป็นเป็นเป็นบรรยากาศที่ดีครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่อยาก experience ครับ
สวัสดีค่ะโมบายนะคะ จากค่าย Love Is Entertainment ค่ะ
ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มางานนี้คือคือมาตั้งแต่เด็กๆ ในช่วงตอนอยู่ บี เอ็น เค เลยค่ะ ก็ครั้งนี้ตอนนี้แบบว่าชายเดี่ยวแล้วออกมาเป็นนักร้องเดี่ยวก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าดีใจที่ได้มางานนี้ใช่
พูดถึงงานนี้นิดนึงค่ะ
โอ้ก็ครบรอบ สิบสอง ปีนะคะ ก็ขอให้ Guitar Mag เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยไปนานๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นกีตาร์เป็นงานที่แบบว่างานใหญ่มากที่แบบว่า artist ทุกคนต้องแบบอยากมางานนี้ค่ะใช่
และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในงานแล้วค่ะ บรรยากาศโดยรอบตอนนี้นะคะ ก็คือบอกเลยว่าคนเยอะมาก ตองตื่นเต้นสุดๆเลย และอย่างที่รู้กันนะคะว่างานนี้เนี่ยยังไงก็ต้องมี Special Showcase จากศิลปินหลากหลายค่ายค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของงานนี้นะคะ ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ Red Carpet นั่นเองค่ะ รับรองได้เลยว่าศิลปินแต่ละท่านนะจะต้องแฟชั่นแบบจัดเต็มอย่างแน่นอน แต่ว่าใครจะลุคปังแค่ไหนนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
อยากเป็นได้แค่แฟน เมื่อไรจะได้เป็นเป็นแฟนของเธอ
และนี่ก็คือบรรยากาศของงาน The Guitar Mag Award สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นยังไงกันบ้างบอกเลยวันนี้เนี่ยเราได้เจอศิลปินหลากหลายท่านมาก ๆ ส่วนครั้งหน้านะคะ FANVERSE จะพาไปบุกคอนไหนงานอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดความสนุกแบบนี้ และวันนี้นะคะก็หมดเวลาของ Entertainment Now ลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ในเวลาดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO ทเวนตี้ไนน์ ค่ะ